ผมคือยมทูตสีขาวไบรอันเซบายอสที่ตกหลุมรักสาวสวยสุดธรรมดาเข้า ผมเป็นยอดตำรวจและยอดนักรัก การไขคดีครั้งต่อไปคือคดีอะไรกันแน่ สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยกันด้วยนะครับอยู่ช่อง ไอ เอ็ม ที เจ บี นะครับ นี่คือในอ่าเกม The Sims สี่ อยู่กับไบรอันเซบายอสกับไอเมทาจิบนั่นเองนะครับ ก็สองอ่าโอเคเปิดมาอยู่นี้กันเลยนะครับผม
Xanahoy. Oh, Shefflet.
ส่วนวันนี้นะผมผมจะมาทำสิ่งที่ว่าแบบไปทำงาน
Flarbis. Ooh, yum. <laughs>
ที่รักขาเป็นไง บ้างคะ
A brave Lentim.
เพราะว่าอีกแปดชั่วโมงจะมีทำการแล้วก็ว่าแบบไปทำงานเนาะก็ทำแล้วครับคุณภรรยาจะออกไปนอน แล้วก็อ่าโอเคอ่าคลิปคลิปที่แล้วนะผมอ่า part ที่แล้วนะผมเป็นคลิปที่เกี่ยวกับสร้างบ้านใช่ปะแต่ผมยังไม่แบบ present บ้านให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะโอเคครับผมทำการ present กันแล้วกันนะครับโอเคนะครับ บ้านเราเปิดมาปุ๊บก็แบบจะเจอสิ่งก็แบบเออนี่ไงเห็นนะแบบห้องรับเอ่อแบบทางเข้าบ้านเนี่ยเป็นแบบนี้นะผมเดี๋ยวหลอดไฟ part นี้ก็น่าจะแก้ด้วยนะครับผมส่วนตรงนี้นะผมผมทำเป็นห้องกินเบียร์กินกินเหล้ากินเบียร์นะฮะ <coughs> กินเหล้ากินเบียร์เสร็จมันจะเป็นห้องนี้ผมห้องรับแขกนั่นเองนะอ่ะห้องนี้มันคือห้องเดียวกันนะครับผมโอเคห้องรับแขกก็มีแบบเอ่อแบบคลาสสิกอะไรเงี้ยเออผมแบบผมชอบอะไรแบบคลาสสิกอ่ะอืมจากว่า you know ก่อนจะไปตรงนั้นนะผมขอมาตรงนี้ก่อนละกันนะห้องครัวนั่นเองนะครับผมเปิดมาก็เจอแบบอ่าไบรอันนะผมยืนหล่อเท่อยู่นี้ผมโอ้โหแม่งหล่อเท่จริงนะครับผมมันตัวจริงซะด้วย <laughs> ล้อเล่นนะฮะ <laughs> แต่ก็ก็มีคล้ายๆอยู่เหมือนกันนะผมอ่าผมก็มีถังขยะมีสิ่งที่เรียกว่าตู้เย็นแบบอ่าอุปกรณ์อะไรเงี้ยเออมีเยอะมากเลยอ่ะเห็นปะคือแบบทำงานแบบอยากได้อย่างเงี้ยคือจริงๆนะเว้ยแบบผมเป็นคนชอบทำอาหารมากอยากได้แบบโต๊ะอ่าโต๊ะครัวแบบเนี้ย <laughs> แบบห้องครัวแบบเนี้ยผมชอบมากเลยอ่ะครับผมก่อนจะไปห้องน้ำนะครับผมขออ่ะมานี่ก่อนแล้วกันนะฮะเอาแล้วผมมาเจอกันที่ยิมนั่นเองนะครับผมนี่ยิมส่วนตัวครับผมหลอดไฟนี้เดี๋ยวผมกะจะเปลี่ยนด้วยเพราะว่าหลอดไฟมันไม่เหมาะกับกับยิมเข้าใจปะอ่าหลอดไฟแบบผมแบบติดแบบโอเวอร์ไปนิดนึงจริงๆอ่ะหลอดไฟยิมอ่ะมันต้องเป็นแบบหลอดไฟแบบอ่าเหมือนบ้านทั่วไปอ่ะเข้าใจปะเออมันจะมันจะเข้ากว่าและมันจะสว่างกว่าด้วยนะครับที่มีก็คือมีลู่วิ่งกับอ่า <coughs> ตัวตัวเล่นอ่าเพิ่มแขนขาถ้ามีแบบไอ้ดัมเบลก็ดีเนาะมันจะได้แบบประดับส่วนตัวนี้ผมอุปกรณ์ฉุกเฉินนะก็ทางดับเพลิงนั่นเองนะครับห้องน้ำนะครับผมนี่คือแบบเป็นที่ขี้นะฮะแบบแบบขี้แบบพระราชวังเลยเห็นปะแบบติดไฟไว้แบบเผื่อขี้แบบสบายใจก็จะปะอ่านี่ก็แบบเผื่อแบบจะอาบน้ำเล็กก็แบบอาบได้นะครับผม <laughs> บ้านกูก็ฟรีเกินไปนะบางทีก็แบบมีแชมพงแชมพู มีแบบเอ่อแปรงสีฟันแบบให้ใช้อะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบ ซิงล้างล้างนี้คือแบบของดีด้วยนะประเด็นนะ ปลูกแคคตรงแคคตัสเล็กๆน้อยๆไว้ด้วยนะผมเพื่อความสวยงามนะฮะ ต่อไปไปชั้นสองกันเลยกันนะครับผม ชั้นสองนะผมตรงนี้ไม่มีอะไรอุ้ยแม่งโคตรอันตรายตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวผมน่าจะแบบสร้างไอ้รั้วบันไดตรงนี้ไว้แบบกันตกเลยเนาะก็แบบ เพื่อความปลอดภัยด้วยนะฮะแบบในชีวิตจริงเหมือนในชีวิตจริงไงเออห้องแบบโผล่มาแบบอ๋อจากนี้ก็แบบเป็นที่ทำงานนะผมแล้วก็อ่าชั้นหนังสือนั่นเองครับเห็นหรือเปล่าแบบเหมือนกับแบบเพราะว่าแบบเป็นนักทรงนักสืบอะไรเงี้ยเออมันแบบต้องแบบหนังสือชั้นหนังสือนิดนึงเนาะก็แบบแบบ เอาไว้อ่านแล้วก็แบบสืบคดีอะไรเงี้ยเข้าใจปะ เออต่อไปก็แบบตัวนี้คือห้องทำงานนะครับผม ไอ้โต๊ะโต๊ะสีน้ำตาลเนี่ยของไบอันเว้ยเพราะว่าแบบมันจะมีแบบกล้องถ่ายรูปนะฮะ แล้วก็สีประจำตัวของไบอันก็คือสีฟ้าสีน้ำเงินเองนะครับผมกล้องถ่ายรูป ส่วนโต๊ะของไอไม่จังนะผมหรือน้องไออยมหรือน้องมาขอบจำช่องอีกอีกตัวหนึ่งตัวตัวผู้หญิงนะผมก็เป็นโต๊ะสีขาวนะผมเย่ต่อไปก็แบบเป็นห้องนอนนะฮะจะเจอกับ อาเจ๊อยมกำลังหลับอยู่นั่นเองนะฮะเดี๋ยวนะอุ้ยน่ารักมากเลยลูก น่ารักแล้วก็แบบผมไปปรับแต่งตัวละครเพิ่มนะฮะเพิ่มไซส์หน้าอกแล้วก็แบบสิ่งเรียกว่าแบบไฝนั่นเองนะครับผมความน่ารักครับผมชอบผู้หญิงมีไฝมาก จริงๆนะ แล้วก็แบบตอนนี้เสื้อผ้านะครับผมที่แบบสำหรับคุณผู้หญิงแล้วก็หรือไม่ก็แบบเป็นเสื้อผ้าแบบอ่าเออเอาไปโชว์อ่ะเออเข้าใจปะแบบ ทุกคนก็มีนะผมแบบชอบไปโชว์แล้วก็แบบนี้เป็นตู้เสื้อผ้ารวมนะครับผม อ่าร่วมกันไม่ต้องอะไรมากหรอกครับแล้วก็มีทีวีตรงนี้นะผม วี ไอ พี ไม่ละมึงนะครับผมก่อนนอนแบบดู Netflix กันก่อนเข้าใจปะเออเข้าใจปะ ของดีไอ้น้อง ห้องต่อไปนะผมอันนี้เป็นห้องแบบอะไรนะเขาเรียกว่าห้องรางนั่นเองตอนห้องนี้ผมยังไม่มีแผนที่จะทำอะไรทั้งสิ้นนะ แผนอ่าแต่ผมอุบไว้ก่อนนะผมแผนนี้ไว้ทำอะไรนะครับอ่าอุบไว้ก่อนนะ ก็ ห้องต่อไปนะครับผมห้องน้ำนั่นเองแต่แบบเป็นห้องน้ำแบบ full steam นะครับสำหรับแบบ อ่าชั้นบนนี่คือแบบจะเต็มจัดเต็มหน่อยครับผมมีเสื้อพงเสื้อผ้าที่ใช้แล้วนะฮะ แบบเอ้ยแบบแบบซักแล้วอะไรเงี้ยเออ แล้วแบบมีแบบถังขยะเก็บทิ้งขยะแบบเอาไว้แบบที่แล้วก็ทิ้ง ไว้ตรงนี้นะผมแต่จริงๆไม่มีอะไรนะฮะแค่ติดไว้เป็น prop เฉยๆแล้วก็แบบมี อ่าชุดแบบนาไอชุดแบบอาบน้ำเสร็จอะนะเขาเรียกว่าอะไรวะจำไม่ได้ เอาผ้าเช็ดตัวแบบคนละผืนอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็แบบเป็นสบงสบู่อันนี้แบบเผื่อ feel แบบอยากอาบน้ำในนี้นะผม <laughs> โอเค โมมากไปละ โอเค ต่อไปไปห้องไปที่สุดท้ายเลยนะครับ ไม่ใช่ห้องสุดท้าย มันคือที่สุดท้ายแล้วนะครับผม นั่นก็คือแตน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  มันคือที่เอาไว้เป็นเป็นดาดเป็นชั้นดาดฟ้านั่นเองนะหรือไม่ก็แบบ มันเอาไว้ทำอะไรหรอ ที่หลักไว้ใช้เลยก็คือมันเป็นสิ่งสถานที่ที่แบบ แบบเอาไว้รับลมแบบเช่นแบบมาเล่นหมากรุก หรือไม่ก็มาส่องดวงดาว และที่สำคัญเลยคือสามารถวาดรูปตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมแบบเป็นนักสืบมันต้องแบบอ่าความสมรูปร่างยกเว้นเรื่องดนตรีนะครับผมแค่นั้นแหละเอง <laughs> แต่แบบเออ คือแบบการจะเป็นแบบคุณตำรวจที่ดีนะครับผม ก็แบบมันต้องฝึกตรรกะเยอะๆเนาะเวลาแบบเป็นตำรวจเป็นนักสืบเป็นอะไรแบบเวลาสืบมันจะดีขึ้นเองนะโอเคก่อนอะไรนี้ก็แบบเออแบบ
Ah.
ไอ้เมย์ก็หลับยาวเลยครับผมก็ให้น้องมันหลับไป โอเคเราก็ไปหลับเป็นเพื่อนเขา อยากเจอแบบฉากกอดอีกครั้งอะชอบมาก
Reba.
แต่ขอเป็นแบบเวลา ชอบมากเลยอะฉากกอดเกมเนี่ย เออเนี่ยเห็นไหมผมชอบมากเลย เห็นปะ จริงๆมันจะไม่ไวเว้ยถ้าแบบเราไม่เร่งเวลาเข้าใจปะ โอเคมีคนตื่นแล้วคนหนึ่งนะครับ น่าจะออยมอนเอง
Oh.
โจกตื่นมาปุ๊บชงกาแฟเลยเหรอเจ๊ เจ๊ไม่แบบเจ๊ไม่คิดแบบจะอาบน้ำก่อนเลยเหรอ น่ารักนะเนี่ยตัวละครเนี่ย แบบอารมณ์แบบว่าเอ้ยเมื่อไหร่ผัวฉันจะตื่นมาสักทีนะเดี๋ยวฉันจะทำอาหารให้เขากิน โอเคแบนตื่นแล้วโอเค เออมารอคุณ มึงไปอาบน้ำเลย อาบน้ำเลยไปอาบ อาบน้ำในอ่าง เป็นภรรยาที่ดีมากเออดีไว้ที่แบบทำอาหารเผื่อในตู้เย็นในตู้เย็นไว้สอง
Oh.
เดี๋ยวเดี๋ยว what the อะไรเนี่ย
Yes.
What the hell เออขอ ไม่ประสงค์ดูแล้วกันนะ อีกหนึ่งชั่วโมงงานแล้วจะทำงานแล้ว ก่อนไปแล้วผมก็อ่าจูแบบ ให้กำลังใจผัวหน่อยไหมอ่า มึงจะไปไหนเอาอย่ามองมานี่ มึงมานี่มึงมานี่ มึงจะไปไหน อ่า จูบก่อนนะผมจูบก่อนไปทำงานนะครับผม เพื่อ เพิ่มความแบบ แข็ง สู้ๆนะครับผัวขา
Shalbo Barleen, Shima Kabij,
<laughs> สู้ๆสู้ๆนะทำงานวันแรกนะ
Huru Panevi, Torquay, Shuksa Fazoo, huh? Pluffy Gurang, Kitsune,
กอด สู้ๆนะคะ
huh?
สู้ๆนะครับสุดหล่อ เลยจับเมเจียว <laughs> กูเล่นอะไรของกูเนี่ยโอเคเป็นแม่บ้านที่ที่ไหนเอาละครับงานเริ่มแล้วนะครับผมก็ไปเลยนะครับผมอยากเล่นนะครับผมตอนนี้ผมอยากเล่นมานานแล้ว ยินดีต้อนรับสู่กรมตำรวจถึงเวลาต่อสู้กับอาชญากรรมด้วยการต่อสู้แบบของเราใช้คอมพิวเตอร์เพื่อสอบหมายคดีนะผม โอเค โอ้โหเดี๋ยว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 ไปคุยกันเลยล่ะโอ้ยไบอันมึงหล่อสัตว์ โอเคไปรับคดีก่อนเลยนะครับผมก็เนี่ยโอเครับคดีนะ
Clevite Galmi.
ครับผม
Vinoy Barsp Pelka Pinar.
รับหมายคดี
Ah.
ผู้ต้องหาเยอะดีนะที่นี่อบอุ่นดีเนาะ โอเครับหมายคดีก่อนเลยนะครับผม ไปสถานที่เกิดเหตุ
Ah.
โอเค โอเคผม อ่า เช็คให้ได้มากที่สุดนะครับผมโอเคอันแรกเลยที่ผมเห็นก็คืออันนี้นะครับผมก็อันแรกเก็บตัวอย่างแล้วผม
Oh.
<coughs> โอเคผม จะไปไหนเดี๋ยวไอ้ไบอันมานี่ มานี่นายตำรวจ โอเคแล้วก็ถ่ายหลักฐาน
Ah. Uh. Pwep. Boybe Velba.
หาหลักฐานอะไรมากที่สุดนะครับผม
Nipas Karenzi.
ต่อไปก็
Unchil Bratza.
อ่า
Spapam.
เดี๋ยวตัวอย่างหลักฐานเจออีกแล้ว
Bor.
Yebony.
นะผม
Demi.
เจอเป็นรูปธรรม
Menzu.
Uh, from.
So so.
ถ่ายถ่ายหลักฐานนะผม
So?
โอเคเจอค่อนข้างเยอะนะ
So. Leto.
Uchima Golarga Slomkim. Bima Kapoy. <laughs> Ulak Shusha. <laughs> Yep.
โอเคผมเจออีกแล้วนะผมแต่ทำไมแบบกราฟฟิตี้มันเยอะจังเลยวะ
Oh. Febene Lobo Barna.
เออแบบ กราฟฟิตี้แล้วก็แบบไอเครื่องใช้ไฟฟ้านี่พังหมดเลย พังนะเนี่ย โอ้มึงสองคนแบบเล่นอย่างสบายใจมากโอ้โห พี่ เล่นอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ต่อไปก็แบบอ่าโอเคผมเก็บตัวอ่า โอเคหาลายนิ้วมือ ตัวเช็คลายนิ้วมือ
Gahifa Zenoivadish.
Conqueroo. Darboing
Huh?
Moiful Nabri.
เก็บตัวอย่างลายนิ้วมือ
Shabash. Orn.
แล้วก็เก็บอย่างหลักฐานนะผม
Spumate.
แล้วก็ถ่ายหลักฐานไว้นะครับผมอ่า
Batanabi Finosa Golarga.
โอเค
Doom Satura.
ในห้องน้ำมีอีกนะครับผมก็เก็บยิ่งเจอเยอะยิ่งจะหาตำหาผู้ร้ายได้ง่ายขึ้นนะฮะ ก็แบบไม่รู้จริงหรือเปล่าเนาะก็เดี๋ยวลองลองดูกันนะครับผม โอเค ผู้หมวดไรอันกำลังทำงานนะช่วงเวลานี้นะครับผม โอเค รับให้มากที่สุดนะครับ
Uh-huh.
โอเคห้องนี้เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนว่ามีหลักอะไรหรือเปล่านะครับผม โอเคไม่มีนะฮะ โอเคไปชั้นสอง โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โหมึง เก็บกันสนุกเลยมึงเอ้ยหน้าบ้านบ้านบ้านหน้าบ้าน หน้าบ้านกูยังไม่เช็คไม่ไม่นั่นเลยดีกว่าโอเค โอเคอุ้ยแม่งเยอะมากเลยอ่ะ
Uh-huh.
โอเคเก็บให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเคเก็บให้มากที่สุด มึงหัวเราะอะไรของมึงเนี่ย
Oh.
โอเคเก็บทั้งสองอย่างแล้วก็ถ่ายหลักฐานนะผม เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยนี่แบบของผู้เสียชีวิตเหรอเยอะมากเลยอะเชียร์มันเยอะมากแบบเยอะมากเลยดูดิเห็นปะแบบของนี่แบบ คือแบบแบบผู้เสียชีวิตหรือผู้บาดผู้ผู้บาดเจ็บนะเนี่ยจริงๆโอเคอันสุดท้ายนะผมต่อไปนะผมมา
The Weeplar.
อ่า
Nerkska, Shararg.
โอเคครับผมสอบถามพยาน
Uh, Barula Alabar.
Uh, Flabonzi Shumpito, huh?
Shinoi.
ผู้
Ospa.
ผู้ต้องหาเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายไม่แน่ใจ <laughs> เพราะกูก็ไม่รู้เหมือนกันโอเค โอเคผู้หญิงคนนี้นะผมขอสอบถามหน่อย เอออยากทราบว่า
Kalemka Ospa.
Dombila.
สูงประมาณนี้แล้วก็
Dromis Ulox. Maureen.
Kukaloi.
เป็นผู้ชายผู้หญิงไม่ทราบเพราะว่าเราไม่รู้ถ้าเราให้แปลว่าแบบมีผู้เสียชีวิตเว้ย
Uh, Barula Alabar.
เออขอสอบถาม
Ushib.
สูงประมาณนี้
Parsagap.
Shinoi.
Mikwe.
แล้วก็ใส่ชุดสีดำค่ะโอเคการให้การพยานดูเหมือนว่าไม่เหมือนกันนะครับผมกับสถานีตำรวจ
Ospa.
ผู้ก่อเหตุโอเคแล้วก็ใช้เครื่องมือต้องใช้ตัวนี้นะผมวิเคราะห์หลักฐานนะครับผม มีอ่ะวิเคราะห์หลักฐานกันเลยนะผมอ่ามีตัวอย่างรอยนิ้วมือมีหนึ่งนะผมเป็นตัวอย่างหลักฐานมีแปดโอ้โห my god เช็คกันสนุกเลยมึง โอเคมาเลยอันแรกทำไม ผู้ต้องสงสัย ถึงใช้สี ในการละเลงบ้าน และทำไม ต้องฆ่าผู้ ต้องฆ่าคน ไปสามคนก็ด้วยนะ
We swear
Ah, yabba.
Boba.
โอเคอันแรกผ่าน แต่ยังไม่หมดนะผมอ่าหลักฐานมีเยอะมากนะผมก็อ่า วิเคราะห์ไปเรื่อยๆนะผมเราไม่ต้องรีบนะ โอ้โห เหนื่อยมากเลยอ่ะคุณภรรยาขา
Oh.
Oh, oh, Nubu.
มีอะไรกินไหมคุณคุณภรรยา
Tanifazu Pliva.
มีอะไรกินไหมเหรอ
Oh, can I game? <laughs> Omove.
อาหารอยู่ในตู้เย็นนะคะคุณสามีขา
Sheeby. Jabina.
ขอบคุณนะคะ
Oh, and
อืม
<laughs> Ebony Flurba.
เป็นภรรยาที่ดีนะครับผม
Axawa. Skiba Glosh.
ขอให้กำลังใจคุณสามีตลอดเวลานะครับผมอ่าโอเควันนี้วันแรกเนาะที่แบบเราไปทำคดีอ่าแบบคือแบบที่เราวิเคราะห์ได้ก็ประมาณเนี้ยโอเคครับผมก็อ่าแบบวินิจฉัยอ่าวินิจฉัยแล้วว่าคือแบบสงสัยว่าใส่กระโปรงนะครับผมสงสัยว่าชอบงานศิลปะสงสัยว่าเป็นคนผมแดงและสงสัยว่าใส่เสื้อแจ็คเก็ตแปลว่าเป็นผู้หญิงนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอดูแถวนี้หน่อยมีใคร
Ah, Waboose.
ผมแดงไม่ใช่นี่ผมบลอนด์โอเคคนนี้มีสิทธิ์อยู่อ่าถูกต้องนะครับผมรูปพรรณสันฐานถูกต้องแล้วครับโอเค จับกุมเลยมัดตัวซะขนาดนี้ผมแดงแล้วเอาละครับผมผู้หมวดไบรอันมาแล้วนะครับผม
Arabe Boncha.
โอเค ตอนนี้ผมจับผู้หาได้แล้วนะผม อยู่นี่นะคะ โอเค เย้ ก็ โอ้ย หมดเป็นนายทหารแล้วจ้า
Kappa.
Oh.
ขอบคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ช่อง ไอ เอ็ม ที บี เอ็กซ์ สอง ก็จะกลับมาแบบลงคลิปแบบฟูลแบบลงคลิปแบบทีทีครั้งนะผมหลังจากได้ลงคลิปมานานมากนะครับ <coughs> ก็ไว้เจอกัน
Oh, blokes.
คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม